สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวนาฬิกา SEIKO รุ่นใหม่นะครับ จากร้าน Siam-naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสามนะครับ รุ่นที่นำมารีวิววันนี้นี่เป็น SEIKO ที่เป็น Limited Edition นะครับ คือผลิตจำนวนจำกัดนะครับผม นาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิการะบบแบตเตอรี่หรือใช้ถ่านนะครับผม มาจาก SEIKO นะครับ ชื่อรุ่น SNDD สี่หนึ่ง พี หนึ่ง นะครับ รุ่นนี้เป็น Limited Edition ผลิตจำนวนจำกัดเนี่ย มันมีความพิเศษอะไรของมันบ้าง ที่ป้ายก็เขียนบอกไว้แล้วนะฮะ เนี่ยเป็น Sapphire Crystal ก็คือกระจกกันรอยขีดข่วนได้นะครับ ตัวสายกับตัวเรือนเนี่ยเป็นสีดำล้วนเลยนะฮะ สีดำเนี่ยเป็นเป็นสีดำที่เกิดจากการทำ coating ด้วยไฟฟ้านะครับ เพราะนั้นมันจะไม่ลอกนะครับผม ตามมาตรฐานญี่ปุ่นของ SEIKO ที่หน้าปัดเนี่ยจะเห็นนะครับ มันจะมีตัวอักษรเล็กๆเขียนอยู่ ลองดูที่นั่นมันจะเขียนอยู่ตรงนี้ครับ Limited Edition ดูใกล้ๆฮะ อ่าครับ กันน้ำได้ร้อยเมตรนะฮะตัวนี้ เครื่องนี้เป็นเครื่องจับเวลานะฮะ ปุ่มบนนี่เป็นปุ่มจับเวลาของนาฬิการุ่นนี้ จะลองดู เนี่ยครับ พอกดปุ๊บ วิ่งแล้ว เริ่มจับเวลานะครับ วงล้อมตัวเลขข้างล่าง วงล้อมข้างบนเนี่ยพอวิ่งหนึ่งรอบเนี่ย เข็มยาวตรงนี้จะขยับไปหนึ่งขีดนะครับ ต้องการหยุดก็กดปุ่มเดิม มันจะหยุดทั้งระบบ กดรีเซ็ต นะครับ เข็มก็จะกลับไปที่ สิบสองนาฬิกาเหมือนเดิม เข็มวินาทีนี้เข็มล่างนะฮะ ล่างซ้ายเนี่ยฮะ ที่มันเดินอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวถอดมาดูข้างหลังกันดีกว่า ตัวความหนานี่ประมาณนี้ฮะ ธรรมดาความหนาปกติตามไซส์นาฬิกาควอตซ์ในการใช้ถ่านทั่วไป เม็ดมะยมนี่เป็นแบบ อ่า ตัวนี้มีสีแดงด้วยนะฮะ แล้วนั่นก็ดึงออกมาหนึ่งจังหวะ ก็ ใช้สำหรับ ตั้งวันที่นะฮะ อ่า ข้างล่าง วันที่อยู่ข้างล่าง นะผมลองหมุนดู สังเกตเห็นนะมันเลื่อน อ่า ถ้าถ้าเกิดผมดึงมาสุดนี่ก็ตั้งเวลา จากความรู้สึกนี้รู้สึกว่าเม็ดมะยมมัน หนืดๆในระดับหนึ่งนะฮะ แสดงถึงคุณภาพการผลิตที่พิถีพิถันมากกว่าปกตินิดนึงนะฮะ มันหนืดๆนิดนึง นะครับ อ่า ข้อพับนี่เป็นแบบกด นะฮะ แกะออก นะฮะ ฝาหลัง ที่ฝาหลังนี่เออสังเกตเห็นไหมฮะมองเห็นไหมฮะเนี่ย มีตัวเลขเขียนด้วยนะ กำกับไว้นะนี่ฮะ ผลิตทั้งหมด สองพัน เรือนทั่วโลกอย่างตัวนี้เป็นตัวที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ผม เขียนไว้บนหน้าปัดด้วยว่า ตรงนี้ฮะ ด้านบน Limited Edition Limited Edition ข้างล่างก็เป็นตัวเลข ที่ร้านได้โควต้ามาไม่กี่เรือนหรอกฮะ มันผลิตน้อย กระจกซัฟไฟร์ ไซส์ปกติฮะสามสิบปลายๆนะฮะพอดียังไม่ได้วัดแน่ๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไว้วัดแล้วจะจะแจ้งในในเว็บอีกทีหนึ่งแต่ไซส์ปกติฮะคือนาฬิกาสำหรับผู้ชายทั่วๆไปใส่นะครับไม่ใหญ่มาก ยังไงสนใจมาดูตัวจริงที่ร้านได้ครับที่ร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผม ราคาป้ายบริษัทมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ยฮะ แต่ยังมีส่วนลดอีกนะฮะยังไงก็ลองติดต่อมาที่ผมคุณพรชัยได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมีส่วนลดพิเศษให้ นะฮะ ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามการรีวิวในวันนี้ มีข้อสงสัยอะไรกับรุ่นนี้ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับผมยินดีตอบคำถามให้ทุกคำถามนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ